นี่นะครับผมทุกคนครับท่าทางใหม่นะครับก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลย นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่านะครับสำหรับท่าทางอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าทางกัปตันโบย่านั่นเองนะครับถ้าใครนะครับอยากได้แบบพี่นะครับแบบนี้เลยก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้นะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะ
Chegou a hora,
ครับ
solta o som.
ก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตล่าสุดวันนี้เลย ก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะฮะก่อนอื่นเลย กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลย นะครับถ้าไม่กดไลค์ให้
Chegou a hora,
พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร
solta o som.
1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน 10 แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้บอกไหนบอกพี่มานะครับพี่การจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่เป็นแบบใหม่นะครับว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นบัตรเป็นชื่อนะฮะหรือว่าเป็นท่าทางนะครับเป็นในส่วนของชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับ โอเคนะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับ กติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอพาไปดูโค้ดกันก่อนเลยก็แล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับไอเทมโค้ดในวันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับไอเทมโค้ดก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนเป็นในส่วนของ skin ปืน AK นั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ AK The Flaming Dragon นะครับผมบวก damage 2นะฮะบวกอัตราการยิง1ลบ magazine 1นะครับสำหรับอันนี้นะฮะก็เป็น skin AK นะครับที่ สามารถสุ่มได้นะแต่นี่จะได้เป็นวันแทนนะครับสำหรับเป็นกล่องของ Free Fire Creator นั่นเองนะครับก็มีสองของสกาชมพูด้วยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับผมพวก skin ปืนสีม่วงอย่างนี้นะที่ขึ้นมาตอนนี้นะในหน้าจอพวกนี้นะครับคือจะมีหมดเลยนะฮะแต่ในพี่เน้นหลักๆให้ดูกันแล้วกันนะก็เป็นบวก damage 1บวกอัตรายิง2ลบระยะ1นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะมีตั้งแต่3วันถึง14วันเลยนะครับก็ไปสุ่มกันเอานะครับแล้วก็สำหรับโค้ดท่าทางครับผมเป็นในสองท่าทาง Baby Shark นะฮะเอาไม่ใช่อันนี้ดิต้องเป็นอันนี้นะครับเป็นแบบถาวรเลยนะครับนะก็ สามารถใช้ได้ตลอดเลยเนาะสำหรับนี้นะเป็นไอเทมโค้ดนะที่สามารถใส่ได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็มีส่วนกระเป๋าสะพายนะเป็นในส่วนของกระเป๋าสะพายหนูน้อยตัวตลกอันนี้เลยนะครับที่พี่ใช้อยู่เนาะนะครับนี่นะก็เป็นกระเป๋าใบนี้เลยนะครับก็ เป็นกระเป๋าที่ rare เลยนะครับใบหนึ่งนะก็เป็นกระเป๋าที่เคยมีมาขายนะครับตอนนี้ก็มีโค้ดอยู่นะนี่เป็นแบบถาวรเลยนะครับก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยก็เป็นโค้ดที่สามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ด3โค้ดของเราโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาเป็นในส่วนของชุดนะครับ มันไม่ใช่ชุดก็เป็น ในส่วนของนี่เลย SVD เนี่ย Swordman Legend นะครับผมนี่เลยฮะแล้วก็จะมี2ชุดนี่เลยนะครับเป็นชุดDiamond Royal นะครับBlade Arm Mutant นะครับผมทุกคนครับเป็นอสูรกลายพันธุ์นะครับนะครับก็เป็น Blade Arm Mutant นะครับก็เป็นแขนของอสูรนั่นเองนะครับเอาง่ายเรียกง่ายๆเลยนะครับก็เป็นชุดDemon Bane นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็เฟี้ยวอยู่นะ ชุดนี้ก็เฟี้ยวเลยแหละนะครับไม่ใช่เฟี้ยวธรรมดาแล้วเฟี้ยวเลยแหละนะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่นะพี่มีตั๋ว90ใบนะครับจัดไป10ใบแรก เกลือไปดิทุกคน เกลือจริงๆด้วยฮะ โอเคอีก10ใบครับผม ไม่มาครับทุกคนครับ ไม่มากันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ถือว่าออกยากนะฮะออกยากเอาเรื่องเลยนะครับอีก10ครั้งครับผม ไม่มาจริงๆว่ะเฮ้ย ได้ไงวะ เป็นไปไม่ได้นะครับ เพิ่มอีก10ครั้ง โอ้โห ไม่มาครับทุกคนครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเดี๋ยวตอนนี้พี่พาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันนะก็จะมีในส่วนของร้านค้าโมโคนะครับเป็นในส่วนของร้านค้าโมโคนี้เลยนะครับที่ ลดราคานี้พี่ก็สุ่มไปให้ดูแล้วนะครับเป็น Lucky Royale เนาะนะครับเป็นร้านค้าโมโคนะเป็นนี่เป็นชุดนี้เลยชุดเป็นชุด วันฮาโลวีนนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นชุดวันฮาโลวีนนะนี่ก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยนะกิจกรรมน่าจะอยู่ถึงวันที่5วันที่6เลยแหละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับสุสานนะเป็นกิจกรรมสุสานนี่นะฮะก็เป็นกิจกรรมอันนี้นะครับที่ว่า ยังไงนะ ที่ต้องขุดนะขุดเนี่ยเขาเรียกว่าขุดอะไรนะพี่พูดไม่ถูกอ่ะเป็นขุดหลุมมากเรียกว่าขุดหลุมกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดู60เพชรนะ ดูดินะครับโอ้โหได้ของเกลือด้วยนะครับ มาขุดนิ่มๆไป30เพชรนะฮะ โอ้โหขุดนิ่มๆไปอีกอ่ะ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมเหมือนกับ ทั่วๆไปเมื่อก่อนมันเคยมาแล้วนะนี่ก็มีส่วนของชุดหลายๆชุดเลยนะครับก็เนี่ย ที่อยากได้ก็เป็นชุดเนี้ยนะครับชุดนี้พี่ยังมีไม่ครบนะ หมดหนักแหละนะครับหมดหนักก็เรื่องเลยนะครับนี่อ่ะไปต่อไปนะครับเส้นทางต่อไป โอ้โหไม่ได้ครับทุกคนครับคุณต้องขุดแรงๆนะ ไม่ได้ฮะ ไปขุดแรงๆอีกนะครับโอ้โหจะ400เพชรแล้วฮะ เฮ้ยได้ทางต่อไปแล้วเหรอ เฮ้ยมานี้แล้วว่ะนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันไหนอะ อันนี้เป็น ขั้นไหนอ่ะทุกคนอ๋อขั้นสองขั้นสองนะครับ อ่ะคุณแรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับอ่ะพี่หมุนสุ่มให้ดูเฉยโอ้โหเป็นได้ชุดอะไรวะเนี่ยชุด ชุดอะไรไม่รู้นะครับอ่ะโอเค ไปต่อไปนะครับต่อไป โอ้โหไม่ยอมมาเลยนะทุกคนครับ ไม่มาเลยฮะ อ๋อ ตอนนี้เราหมดไปประมาณเกือบ1,000 เพชรแล้วนะครับมา พี่เอาแค่ชุดเนี้ยไอชุดหมาป่ามันชุดหมาป่าเป็นชุดอีกานะชุดคุณเป็นชุดอีกาที่เคยมาแล้วประมาณ ปีที่แล้วนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะประมาณปีที่แล้วนะมันเคยมาอยู่นะฮะ เฮ้ยไม่มาจริงดิ ไม่มาจริงเหรอนะครับ เฮ้ยเวอร์ นะเวอร์มากนะครับ1,000 เพชรแล้วยังไม่มาเลยครับ ทุกคนครับ1,000 เพชรแล้วยังไม่มานะครับ ตอนนี้1,000 เพชรแล้วยังไม่มาเลยครับขั้นสุดท้ายนะ โอ้โหถ้าขั้นสุดท้ายมาพี่นะโอ้โห แต่นี่คือ1,000 เพชรแล้วจริงๆครับ1,000 เพชรแล้วจริงๆนะครับตอนนี้นะครับผมบอกเลย มาเลยฮะขั้นสุดท้ายไปค้นหาไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ ค้นหา10 item อ่ะ เพิ่มลูกแก้วไม่เอานะครับ ไม่เอาลูกซองครับเฮ้ยท่าทางเป็นท่าทางโบย่าใช่ไหม อันนี้เป็นท่าทางใหม่นะเป็นท่าทางโบย่านะครับนะครับก็เฟี้ยวอยู่นะนะครับอ่ะไปจัดไปท่าทางใหม่เอาหน่อยละกันนะครับเอาท่าทางใหม่มาเล่นหน่อยละกันนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ขั้นสูงครับผมนะก็อันนี้สามารถมาซื้อได้นะครับนะก็ เอาว่าใครที่พลาด pre-order ไปก็สามารถกลับมาซื้อได้ในของรางวัลก็มีประมาณนี้นะครับก็กดซื้อในราคา1,000 เพชรนะแนะนำนะเพราะมันจะได้คุ้มมากๆเลยนี่นะฮะเป็นชุดที่พอปนะครับนี่นะโคตรเท่เลยนะครับบอกก่อนเลยนะครับเท่มากนะครับนี่เห็นไหมนะครับคือแบบ เฟี้ยวอ่ะเข้าใจคำว่าเฟี้ยวไหมทุกคนนะครับก็อันนี้ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับทุกคนครับไปโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่ากิจกรรมต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนะครับนี่เลยเป็น skin ปืนอันนี้เลยนะครับ ก็เป็น skin ปืน ปืนใหม่นะเป็นของ SVD นะครับก็เป็น skin ปืน SVD นั่นเองนะครับอันนี้ก็ แนะนำนะให้สุ่มกันเพราะมันดีมากนะสำหรับ stat เดี๋ยวพี่ให้ดูก็มีในส่วนของเป็นกิจกรรมตรงนี้เลยนะไหนเอ่ยนะครับ เป็นกิจกรรมเติมเพชรนี่นะครับเป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับก็คืนนี้ต้องรอดนะครับอันนี้ก็มากดรับได้นะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมนี่นะครับกดรับได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้ต้องรอดนะครับนะครับต้องรอดนะต้องรอดอย่างเดียวเลยบอกก่อนนะ นะครับโอเคนะครับแล้วก็ มันจะมีเป็นกิจกรรมปลุกผีเฮี้ยนอ่ะแต่ว่านั้นพี่รับไปหมดแล้วก็อย่าลืมมา รับกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่ม skin ปืนกันดีกว่านะครับสำหรับ skin ปืนของเรา ไปนะครับ skin ปืนเท่มากบอกเลย skin ปืนเท่มาก เฮ้ยกล่องทองเลยเหรอ ไม่ใช่มั้งไม่เอานะ เอา คุณว่าได้ถาวร โอ้โหไม่เป็นไรนะฮะได้ถือว่าได้ skin ปืนอันอื่นมาก็โอเคอยู่นะ ที่เปิดไว้ดิโอ้โห อีกครั้งหนึ่ง ที่เผลอไป โอ้โห อีกครั้งหนึ่งครับ กล่องทองอีกแล้ว เฮ้ยได้เป็น XM8 นะออรัสนะครับ ที่เผลอไว้ มาไหม ไม่มาเหรอ โหเวอร์มากนะครับเป็นบวก damage 1นะบวก magazine 2ลบแม่นยำนะครับสำหรับอันนี้เนาะ เฮ้ยสีทองอีกแล้วว่ะ โอ้โหทุกคนพี่บอกเลยตอนนี้สีทองไม่โคตรไม่น่าลุ้นอ่ะ จริงๆนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวรับก่อน เฮ้ย มาเราสามารถสุ่มได้10 ครั้งนะครับ ที่เผลอไป ไม่ยอมมาสักทีเลยนะครับไม่มาเลยนะยังไม่มาเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้มาแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันมาแล้วมันดูง่ายเว้ยทุกคนครับไอ้กล่องไหนมันมาคือมันจะดูได้เว้ยมันจะขึ้นเป็นออร่า นะครับแค่2อันเท่านั้นนะเดี๋ยวพี่ส่งมาให้ดูนะมันขึ้นออร่าตรงเนี้ย2อันเว้ย ถ้ารู้ว่ามันมามันจะขึ้นแค่2อันนะพี่บอกสูตรให้ดูนะตรงเนี้ยมันจะขึ้นแค่2อันเห็นไหมมันจะมีออร่าตอนเปิดกล่องอยู่นะครับมันจะขึ้นแค่2อันเท่านั้นนะถ้า skin ปืนมันมานะครับนะครับโอเคนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มาเพราะมันเป็น สีม่วงนะครับนะมันจะมาแค่สีทองเท่านั้นนะครับ ไปพี่เผลอไปไม่มา ไม่มาเหรอครับ ไม่มาจริงๆดิ ไม่มาจริงๆเหรอ ไม่มาทุกคนครับ เอ้ยไม่มานะครับทุกคนครับโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไว้คลิปหน้าก็ได้นะครับผมนี่อ่ะ ที่เผลอไว้ยาวๆไป ยาวๆไปนะครับอ่ะ โย โย โย340 340มาแล้วครั้งเนี้ยมาแล้ว อ่ะมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่แล้ว เนี่ยกว่าจะมามันมา150อ่ะทุกคนโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็หมดเพชรไปเยอะเลยนะครับโอ้โหหนูโอ้โหนี่เพชรก้อนใหญ่เลยเนี่ยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมทุกคนครับแล้วก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ
Chegou a hora,
บ๊ายบายครับทุกคน
solta o som.
รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัดจ้า